อืม
ย่อกระโตกล้างถ้วยก็บางเทื่อก็ขะน้อยเองบางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้ล้าง
อืม
ไปซั่นแหละ ก็เว้านัวหัวม่วนกันนั่นแหละ
เคยไปนำกันบ่
โดยว่านี่เขาเป็นนั่นนั่นบ่ปวดกระโตนี่
อืม
ไปไปขุด
เจ้านี่
โดย
ดีแล้วเพิ่นหางานหาการให้
โดย
เพิ่นเห็นอยู่ว่างเปล่าหั้นแหละบอกเผยแพร่เพิ่นแหน่ว่าอั่นผู้ใดอยากจ้างอยากวานก็ให้มาหาแหน่บ่มีเวียกมีงานว่าสิเจ้าคือบ่ปะแบบเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อเจ้าบอกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็รู้แล้ว
เองเฮ็ดเอง พอดีไผรู้หมด
รู้เบิดถิ่มเบิดพื้นน่ะแม่นบ่
ประตูรู้หมดแล้วโดยหมดแล้วไฟไหม้โลก้
โอ
แต่ลูกแต่ละมื้อแต่ละเทื่อก็มีแต่ขน้อยเอง
บ่แล้วอาวกับอันชมโอน้องหลอดนั่นพอๆกันนะเนาะเออ
หากนักก็แม่นหมอนี่นัก
ชมวิวได้
อามานี่แม่นวลเข้ามานี่สิมาอั่นเสนองานการให้สิเฮ็ดอยู่บ่กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็เปิดภาพมาพี่ละพี่น้องเอ้ยทัศนกับเวะเวียนมาดินน้ำน้องส้มโอน้องหลอดคือเก้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทัศนกับสิเนอ่ามีข้อเสนอให้ทางครอบครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิอ่ารับบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจั่งใดอยู่เฮือนอยู่ซานบ่มื้อนี้ก็คือสิเงียบๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้หรอกว่าทางสนวนน่ะมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักอยู่ทางใดเนาะสิอยู่อ่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็เข้าไปโอบลมไปถามเพิ่นเนาะอ่ามื้อนี้สิได้คำตอบบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยโดยอืม
บ่คือว่างั้นบ่เว้าใส่มันบ่สิว่าจัง
โอ้กูละขยัน
โอ้อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยอ่ะสบายดี
ป่านนี้ยังเห็นนั่นอยู่เฮือน
โดย
โดย
โอ้ยว่านนี่ก็ก็แม่นก็แม่นบ่ปวดก็โตก็จนปวดเข่าปวดหยังไปแล้วว่านนี่
ไปซะอีก
ขุดกิโลแบบขุดแล้วมั้นจะลุกอีกบัดนี้
โอ หาซ้ำมัน ผู้สาวซ้ำน้อยซุมื้อนี่
อืมนี่ผู้พาไปไปเลยเนาะ
เป็นอะไร อยากไปบ่
อยากไปเลยม่วนเชิญน้ำหมู่เลย
ปกติได้ซะ
ปกติบ่มีหมู่มีคู่ก็บ่มีผู้ชวนก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
อืม
อืม
บ่มีรถมาหามาส่งเนาะ
โดยโดย
เอ้าสบายดีทางน่ะ
โดยสบายดีสบายดี
สบายดี
มันยังคือดอบๆแดบๆแท้
เอาสบายดี เพิ่นบ่ย่องเพิ่น
ฮะ
บ่ย่องเพิ่น
บ่ย้องเพิ่นอืมย้องว่าแนวใดอะนะ
ย่องมาเพิ่นดุ
โอ้ย้องแหน่ย่าก็ได้ น้อยใจแล้วบ่เนาะ
เอามา
<laughs> เอ้า อันงอนหญ้ามันสิมาให้แม่นวลนำบ่นี่
เออเดี๋ยวยิ้มจะไปนวลเองยังออกได้มันยิ้มจะล้างหน้าบ่ได้นะ
<laughs> เออ ว้ายบูใช่ไปนวลมันหนาบ่มานำได้มาหาได้
จะเราเออน่ะเห็นบ่
<laughs> เอ้ยย่องไปกินนี่บ่โอ้ยรู้เบิดชุดน้ำสมบูแน่คนรู้คนมันเนาะ
โดย มันนวลจะมาเสียหยาเราอ่ะ
อืมเอาเมื่อบ่เมื่อนำแม่นวลบ่ สบงดอด เมื่อบ่เมื่อเสียหญ้าอยู่พู
นั่งดีๆเนี่ยนั่งดีๆเนี่ยเห็นคือบ่าอะไร
บ้านบ่ ฮะ ไผสิเมื่อนำ บ่
ไปบ่ไปไป
เขาได้มื้ออื่นบัดเข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
หยุดเทอมื้อวานนี้กับมื้อนี้ หรือว่าตั้งแต่มื้อบุญช่วงเฮือพุ่นบ่
แม่น
อืม
ไปบ่ได้บ่ได้ไปบ่ได้เขาไปจนเลิก
อืม
จนหอดโมงมาจังมา
มื้อนั้นจักโมงได้มาน่ะ
บ่นะ
มื้อนี้แหละนี่แหละวานซืนนี่แหละหนองปลาหนองสระนี่
เออไป เออ สอนจักได้จักบาทบ่ได้ปลาลูกคอก
ได้หลายบ่
ได้หลายเติบแล้วเฮ้ยปลาลูกคอกเลยเนาะบอกนะ
ปลาลอกเคาะแบบใดปลาลอกเคาะ
ปลาคอเนาะตัวเองเราว่าเป็นได้ปลาลูกคอกเบิ่งเบิ่งในหุ่นดีเด้โอ้ยปลาคอ
โอ้ อื
ปลากันหัว
ม
เพิ่นก็โอ้กุ้งก็ได้ห้วยถ้วยบักใหญ่เติบแล้วกุ้ง
ปกครองเรียนมุกเจ้าของ
อืม
มีตัวใหญ่ๆเพราะกันปล่อยกิน
มาเฮ็ดปลาแดกบ่
บ่กินอยู่พุ่นแหละ
อืม เอฟ ซี เพิ่นว่าคือไปดุแท้หญ้าส้มโอช่วงนี้
ผู้พาไปก็ไปเนาะ ของผมบ่
ไปบ่ได้เสียเงินเสียคำบ่
โดยมีแต่กินและหากิน
อืมไปหากินหาอยู่
โดยหาหน่อไม้เนาะตอกผัวเพิ่นในหลาดอกหาหน่อไม้นะ
อืม
ผู้แกงก็เมีย
น้องไม่ได้บ่
แม่นผู้แกงก็เมียทะลองแกง
อืม
ย่อกระโตกล้างถ้วยก็บางเทื่อก็ขน้อยเองบางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้ล้าง
อืม
ไปซะแหละ ก็เว้านัวหัวม่วนกันนั่นแหละ
เคยไปนำกันบ่
โดยว่านี่เขาเป็นนั่นนั่นบ่ปวดกระโตนี่
อืม
ไปไปขุดที่หลอที่เนาะ
บ่ได้พากันเฮ็ดเวียกหยังบ่มื้อนี้ฮะ
เฮ็ดแต่เช้านี่ไปรับจ้างเอามาเสียหญ้า
เสียหญ้าไส
นี่เสียหญ้าข้างทาง
โอ้เฮือนหลังนั้นบ่เฮือนหลังใหม่นะ
โดย
โอ้เพิ่นจ้างเฮ็ดหยังเสียหญ้าซื่อๆจักแสนฮะ
เสียหญ้าเสียหญ้าอยู่หน้าบ้าน โดยแสนปลาย
โอ้จักมื้อสิแล้วบัดนี้
ไปสิแล้วมื้อนี้แหละของเฮ็ดเช้านี่
โอ้เฮ็ดเช้านี้
โดย
ดีแล้วเพิ่นหางานหาการให้
โดย
เพิ่นเห็นอยู่ว่างเปล่าหั้นแหล้ว
โดย
บอกเผยแพร่เพิ่นแหน่ว่าอั่นผู้ใดอยากจ้างอยากวานก็ให้มาหาแหน่
โดย
บ่มีเวียกมีงานว่าซี้
ก็บ่ได้เว้านำเพิ่นซ้ำ
อ้าวก็บอกแพร่ไปแล้วเนาะ
เข้าเมือง
เพิ่นก็สิได้บอกคนต่อๆไปอีก บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดว่าซี้ถ้าว่ามีผู้ใดอยากต้องการแบบว่าเอ้ยอยากให้ช่วยเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น ก็ไปว่าซี้ บ่ได้พากันไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เสียช่วงนี้
ยังบ่บ่มีหยังนะซุมในโอซายังบ่ได้ไปพุวันพุธพุว่าซั่น
ใช่ได้ยินนั่นนั่นเอื้อยเพ็ญว่าว่าคือว่าเราไปเกี่ยวแล้วแม่นบ่
ไปเกี่ยวก็เราเราเขาเกี่ยวข้าวอิหยังมันสุกบ่หลายหั้นเด้
อืม
แล้ววันนี้เราก็ให้แต่สมมุติว่าคือขะน้อยติดหนี้แม่นวลเนาะแม่นวลก็เอาแต่ขะน้อยหั้นนะไปเช้านา
เจ้าคือบ่หาเอาแบบนั้น
<laughs> ใจหาว
อ่าไปเอาเงินเขาใช้ก่อนห้าแสนเนาะสมโอ
<laughs>
เออแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวให้เขาแต่ขี้คร้านได้แบบน่ะ
แม่น
จะไปหาเงินนั่นเอาไปกินแล้วนะใช้แล้วนะ
บ่ได้กินเด้บ่ได้กินเด้ สมมุติเราเราเฮ็ดเวียกเมื่อยเราก็บ่มีเงินซื้อกินพอได้มีแรงหั้นนะ
อืม
อืมพูดมาพูดผู้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวอิหยังเด้
ทางที่นั่นก็บ่เอาก่อนดีกว่า
โดยอันนี้เพิ่น
ไปเฮ็ดค้ำมาเพิ่นจ่ายให้โลดเออมีแรงอะนะ
นี่เพิ่นไปเอาก่อนนี่เขาเจ้าก็เอาแต่เพิ่นนั่นแหละ
ดึอันมื้อเท่าใดแม่นแสนสองแสนพุ่นบ่
แสนแสนหก
โอ้แสนห้าแสนหก
มีอุไปอยู่เพิ่นว่าเอาแต่ผู้เดียวเออแล้วก็มา
อืม
แต่ตัวเองว่าเพิ่นบ่เอาบ่คนบ่เพิ่นเอาแต่เอาแต่ลูกแม่เอ้ยเพิ่นว่า
อืม
<laughs> บ่ได้เชื่อเพิ่นว่าว่าติดหนี้เอาแต่ผู้เดียว
ติดหนี้เขา
เอาแต่ผู้เดียว
อืม เสียแล้วบ่ค่าไฟบัดนี้
ยังบ่ทันบินมา
อืมบินมาที่เช้าปลายบ่
จังว่า
เดือนนี้แล้วบ่
แม่นว่าจักแม่นมื้อใดเดี๋ยวก็ว่าอยู่แต่เขามาไว
อืม
นี่ยังบ่เห็นว่าซั่นจะได้ยันกินข้าวเพิ่นส่งเรือว่ะ
บ่ดอกยังบ่ฮอดมื้อเพิ่น
อยากได้กระแจน้อยอยู่ไปใส่นี่ลักไผ
เป็นหยัง
เขาเจ้าลักเสียบไผ
เอ้าสร้างว่า
อืมเขาเจ้าไขหม้อขาวๆมันได้ออกมันก็มีหม้อ
มันมีปลักเสียบบ่ในหั้นน่ะ
แม่น
เว้าไป
แม่นแล้วตะกี้เสียบไปอยู่หั้น
โหมันก็อันตรายเด้แบบนั้นมันก็สิหายแล้ว
เสียบไว้อยู่หั้นนะ แต่ว่าบางเทื่อไผมัน
เจ้าก็สิได้แต่เสียแต่ไผให้เขาแล้วแบบนั้น
นั่นแหละ จึงได้กระแจน้อยไปใส่หั้นมีงวงอยู่เด้
อื
มีงวงยวง
ม
ใส่กระแจอยู่แม่มึงเดี๋ยวน้อยแม่โจ้ยมาเสียบรถ
เจ้ห้องเด้ตัวใดบ่ใช้ก็
มันมัน หูมันใหญ่โพด
อิหยังก็ใหญ่
เออหูตัวนั้นน้อย
บ่ได้น้อยได้
กระแจตัวนี้ก็ใหญ่อันนั้นมันหูน้อย
บ่ได้น้อยส่ำกัน
สำคัญตัว
เออ
รูตัวนั้นมันใหญ่อยู่
ว่า
ดมเด้ตัวใดห้องใดบ่ได้ดอกบ่มีหยังสำคัญก็เอาไปใช้เด้
น้อย
จะห้องก็น้อยแล้วเพราะมันก็แพ้แล้วอยู่หันซา
อืม
เทียนเก่าหันยันมา
จักแหล้วจะว่ามีของเก่าแก่อยู่จ้ะเนาะ
บ่มีนะ
ชมโอ
มีแต่ผ้าห่มผ้าแพร
ฮะ บ่มีบ่
บ่
ฮ้วยมีก็เอามาขายเด้อเนาะ
อืม
แนวใดมันสิได้กินเลี้ยงท้อง
บ่มีนะเก่าแก่นะ
เก่าแก่บ่มี
มีแต่ บ่มีนะมีแต่ของพ่อของแม่ปันให้
อันเงินหัวหน้ามหั้นบ่
บ่แล้วมีแต่
หรือว่ามีอีก
มีของติดโตตัวเองพ่อแม่ปันให้
โอ้ <laughs> นึกว่าไปสั่งละฟังเอาสุโมย
ฟังเด้อจะบ่
เว้าให้แม่นวลงงเนาะ
<laughs>
<laughs> ของดีพ่อแม่ติดโตให้ว่าซั่น อ่า
อืม
เว้าเว้าให้งงมันก็บ่ฮู้แหล้วว่าเนาะชโบเด้ซะแม่ให้หยังติดโตมาสมบัติน่ะฮะ
อืม
<laughs> น้องดอดเด้พ่อเอาหยังให้
ปันบ่มี
โอ้มีครบอยู่บ่ฮะ
มีแต่
เงินพ่อบ่
<laughs> มีครบอยู่เนาะเออมันสมบูรณ์แบบอยู่นั่นแหละเพิ่นให้ปานให้ส่ำนั้นแล้วนี่ชุมเจ้าบืนสู่ต่อไปบาดนี้
แต่
อยู่ได้แม่ตุแม่ย่าก็เก็บไว้อยู่บ่เงินคำกำแก้วไว้ใช้ไว้สอยอยู่บ่
ก็บ่ได้เก็บก็ซ้ำบ่เก็บแล้วบ่มีนั่นมีนี่ก็ซื้อ
เออซื้อกิน
โดย
หานำซื้อนำ
มื้อนี้ก็หมดแล้วเด้น้ำขวดหนึ่งแล้วเด้
เอาน้ำใส่ขวดหนึ่ง
น้ำอ่าอิหยังน้ำ
น้ำเป๊ปซี่
น้ำเป๊ปซี่น้ำก้อน
อาโต
เฮ็ดได้กินก่อนแล้วบ่คุ้มค่าซ้ำขะน้อยว่า
อืมเลี้ยงก่อนนะ
เลี้ยงก่อนเลย
โอ้ยมันก็เบิดแล้วกำไร
บ่แต่เฮ็ดหยังมันอยากกินก่อนโลดนะ
อืม
ไปจ้างหม้องอื่นน่ะแม่นว่าบ่บ่ได้กินเขาเจ้าบ่ทันให้กินซ้ำเนาะก็บ่แล้วบ่ อันนี้ก็สิแล้วแหละมีแต่กกหญ้าเท่านั้นแหละ
อืมดีเด้อเพิ่นจ้างเพิ่นวานไปพากันเฮ็ดอ้าวก็บ่ได้ไปทางใดเด้อซุมื้อนี้
เรียกกองไปกอง บ่แล้วมีแต่ไปเสียหญ้าแหละนำกันนั่นแหละ
อืม
ทุกมื้อเช้าไปแต่เช้าก็บ่เช้าปานใด
อืม
ควัน
ข้าวเขาหน่อยหนึ่ง
รถไผมา
รถพวกเวียด
อืม
แม่นบ่บ่แม่นคนเพื่อนเทิงเพื่อนอืมเวียด
เวียด
เพื่อนเพื่อน
เวียดนามบ่โอ้เวียดนามก็มี
เขาไปสวน ไปสวน เขาไปสวนเขา
บ่มีไผมาจ้างอันกลมันบ่อาน้อยก็
นี่แถวนี้เขาเจ้าบ่จ้างแน่
ม้อยเลย
น้อยเลย
ล้อก็คือสิบ่ได้ใช้เวียกใช้งานเนาะพู้นน่ะป๊าต้องย่องไว้เทิงพู้นฮะ
ว่าอยู่ว่าสิไปเก็บเอาพื้น ว่าสิไปเก็บเอาพื้นบนอันนั้นนี่ไปสวนบนสวนมันนี่ขอเพิ่น
อืม
พอดีเพิ่นว่าจ้างเสียหญ้าเสียหญ้าก็เป็นเมื่อยไงเป็นแบบแบบใด
ไผเจ้าบ่เป็นวิน
โดย แม่นจะพาเขาเฮ็ดก็ได้บัดนี้ย่างไปแล้วมันมันอยากอยาก
พาลูกหลานเฮ็ดบ่ซุมื้อนี้หรือว่าแบบแนะนำแล้วให้เขาเฮ็ดเอง
บ่แล้วก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละ
อืมหรือว่าเราแนะนำเขาเฮ็ดบ่เป็นบ่หรือว่าแนวใด
อันเฮ็ดทานเฮ็ดหยัง
อา
เขาก็บ่เป็นนะกายแต่ขาน้อยเอง
ผู้อ่านผู้ลูกชายเด้ซะ
พอได้แต่ถม
โอ
อัน้แอมอันนั้นหั้นก็มีแต่ขาน้อยเองเฮ็ดเอง
เจ้าคือบ่ปะแบบเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อเจ้าบอกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็รู้แล้ว
พอดีไผรู้หมด
รู้เบิดถิ้มเบิดพื้นน่ะแม่นบ่
ประตูรู้หมดแล้วโดยหมดแล้วไฟไหม้หมดโลก้
โอ
แต่ลุกแต่ละมื้อแต่ละเทื่อก็มีแต่ขะน้อยเอง
บ่แล้วอาวกับอันชมโอน้องหลอดพอๆกันนะเนาะ เออ
หักนักก็แม่นหมอนี่นัก
เฮ้า
หักเบรกนักเบรกหยังนะลาว
เจ็บนี่บ่ได้แน่
โดย
อืม
สมโอแบกบ่ได้สมโอกินเลย
อืม เด็ดตะโตโซสมวิวได้
<laughs> อามานี่แม่นวลเข้ามานี่สิมาอั่น เสนองานการให้สิเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
หึ
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
โดย
เฮ็ดแต่ชุมเจ้าบัดย่าได้สิเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้อยู่ไส
อืออ้าว เจ้าหางานหาการให้แล้วบัดนี้ คือเจ้าเว้าหั้นแหละบ่มีบ่มีเครื่องปลูกเครื่องฝังบ่
เออเครื่องปลูกก็หมักแตงก็หมดแล้วเนาะหมักถั่วก็หมดแล้ว
อืม
ก็นั่นแหละ ปลูกผักบัว
มีเงินแบบบ่ได้ซื้อ
ซื้ออยู่แตะกี้มีเงินนะซื้อแตะกี้นะมาปลูกปลูกแล้วบ่ขึ้นบาดนี้มาขอหลอ
เออ เออ อ้าว มันเป็นแนวใด
มันบ่ขึ้นหมดหมดมันจื้อเด้หมดแดงไผ
หมดเต็มไพ่
แล้วหมดตัวนี้อีกบ่ติ
ไปเฮ็ดแนวใดให้มันจื้อหาถ้าเราฟังอยู่ดินมันบ่จื้อนะ
เจอเบิดไผตู้อีตีเจอหมดเบิ่งเมื่อวานนี่เก็บยอดมาบวบก็ยังบ่ได้ยัง
จื้อบ่ อื มเจ้าต้องหวดอันนั้นผุยผุยอันนี้โดนนิดานอิหยังเขาเว้าน่ะเออ
มีดาน
จิบเนี่ย
หมดแล้วบัดนี้ยังเป็นแผ่นอยู่เดียวบัดนี้หมดแล้วก็หน่อไม้ก็มีบัด
อืม
จิ้ว
สิพากันเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ ถ้าสิพากันเฮ็ดได้สิ
เฮ็ดอยู่ปลูกพอแลนอันนั้น
ซื้อในผักมาให้ เครื่องปรุงมาให้ เฮ็ดบ่สมโอ
โดย
หึ
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วก็ไปขายนั่งขายตลาดตะลีพู้น
ผักบัวก็หมดเด้นอันอันหมดตัวนี้เห็นไปจิ้มมันจิ้มหัวมันมันมันมีแต่หัวมันเด้
หมดใหญ่อันนี้หมดสองตีนนี่
โดย แม่น
โอ
มัน้ก็
หมดสองตีนเนาะ
กินหมดตัวหนึ่งเป็นไปจิ้มตัวหนึ่ง <laughs> สองโตเป็นคนกิน
อืม อืม
<laughs> มันบ่มีใบมันเด้มีแต่หัวมันมันแห้งมันแตก
มีแต่ปลูกผักได้ช่วงนี้นะขายพอได้ขายอยู่ผักกาดสอกผักกาดซอง เอาขุดนานเลิกๆคูนๆขึ้น น้ำไหลก็มี
คูนๆขึ้นหลายก็ แห้ง มันก็แห้งนี่หดได้มันจังซื่นจัง ก็จังเกี่ยวจังโง่จังเงี้ย คนจะ
มันเป็นแนวใดน้ำแห้งไวหรือว่าแนวใด
มันขี้ดินทรายเด้
ดินทรายแล้วแห้งไวร้อนไว
มันหอนไวแต่ขนาด
ต้องปนกับอันขี้ฝุ่นเนาะ
แม่นแต่แต่ขนาดเฮาว่ามันมันดินยังชุ่มอยู่ไปแล้วก็ควัดเออมันหอนเฉพาะมันตาย ดินน่ะหอนกลางเว้นเราต้องหด แต่คือโคกมักถั่วนี่หดนะ
อืม รดบ่
หด
โอ
จังถั่วเรา
้
บ่หุงก็เทื่อก็บ้ามื้อหนึ่ง ฮอดมื้อซักแล้วมัน
บ่ได้ไปขายบ่หมากหุ่งคือว่าเป็นหมากแท้เป็นหมากว่า
ยังเลยยัง ยัง <laughs> ยังไว้แยงอยู่
รกอยู่ใด
แต่เจ้าว่ายามนี้บ่ปานใดดอกปูนยามเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเขาเจ้ามาขายว่าซั่น
อืมเขาเกี่ยวได้เด้นี่เนาะ
เกี่ยวกับผู้เกี่ยวน้อยเกี่ยวหลาย
อืมเขาบ่ได้บ่บ่ระบาดเนาะแบบว่าเอาหมากหุ่งมาตำเด้อกินชุมกันเนาะ
แต่พวก มีแต่ซุ่มแต่ตัวเองนะบางเทื่อก็ปิดไปตำมันก็ปิดไปตำเฮือนนั่น นาหยังในหลวงในหลวงบ่ในหลวงนี่เนาะ
ลวง
ในหลวงบ่นี่ในหลวงในหลวง
ลวง
อืม
สองมา
พายติบข้าวไปกินนำเพิ่นพู้นแหล้วเนาะ
ตาม แม่นก็ไปกินแต่ข้าวเพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อคือกันเนาะ
ป๊าโต แซ่บบ่ได้เว้า
โอ้บ่เว้าตำบักละลายก็หมด
มันน่ามาสู่อีเด้อเด้อเนาะอา
ไปบ่ไปบ่เลยได้ขันมาก็ได้เนี่ยถ้าลองห้องไปืไปก่อนนะบัดนี้เด็กน้อยไป
อ ม ชวนไปดิ้นไปกินไปหยัง
เลยเอาบักฮงมาในเด้อจันช่วงนี้ก็เอาไปก่อนบัด
ปลาก็ปลาธรรมชาติได้ในหนองในหยังเนาะ
แม่น
อืม
ได้ปลาคอจักสิซ้ำได้ว่า
ฉัน
สอนเนาะบ่โอ้สอนเนาะบ่คือได้หลายแท้
โดย ได้หลายบนแปลว่ามันเป็นหอมสำนีเด้อันบอนปลาอันปลานั่นเป็นหอมสอนบ่อนบ่อบ่อ
อืม
แต่จะอ่อนมีแต่ทางทางผลน่ะมันเลิกแล้วบ่ไปสอนบาทที่หนึ่งได้แน่จักหน่อยบาทที่สองบ่ได้บ่น้อยเราว่าขอกินขออยากในเด้อว่ะ
อืม อืม
ป้าโธ่
บ่ขอเพิ่นเนาะ
นั่นแหละมีสองคนได้อยู่นะ
โอ้
น้องสองคน
สาม
ว่าไปหลายแล้วบัดสองคน
อืม
คือว่าบ่ดอกซาแล้วเว้าสามน่ะ
ขอได้ได้แม่นบ่
ได้หลายบัดป้าโธ่
โอ้ ขอกินขออยู่
ไปตะกี้นั่น
เพิ่นก็มีเจ้ามีจอมแหล้วเนาะเห็นว่าเราบ่เห็นก็ได้
แม่ ก็รอเองนะว่าบอกเองนี่ก็จังพร้อมกันว่าบัด
อืม
สอนกูเทื่อบ่ได้ละลายปานนั้นนะน้องก็กว้างอยู่
เออ
ช่วงนี้บ่ให้ลงช่วงนี้ก็บ่ให้ลงลงแต่ผู้ใหญ่ลงแต่ชุมเพิ่นลงน้ำในปากเปียก
อืม
เล่นน้ำพี่น้องก็โวยวายโวยวายโวยวายพยานจากแนว
เตะ
เลิกบ่นำน้อง
เลิกกันแล้ว
โอ้ท่วมหัวยื่นมือบ่
แม่นเลิกเติบในเรียนน้ำลายเลย
อืม
สอนแต่บนนั้นตะพังมันบ่หลายอันนั้นบ่โคบ่กว้างปานใด
อืม
น้องปีนั้นบ่ได้สอนมันเลิกไปแต่ผู้ชายลงจังไดสอนเอาแถวนอกเคยไปสอนอยู่หันนำพระเจ้ามันชุ่มพระเจ้าร่องนี่แหละ
อืม
ไปพาหากินไป
ไปนำกันเนาะ
โดยได้แล้วก็ไปเฮ็ดกินอยู่นี่เนาะไปเฮ็ดอยู่พูนเผื่อไปกินแล้วก็เจ้าแล้วแล้ว
อืม
อืมเถื่อนานไปเพิ่นก็เอาหล่อมาเอาเถื่อก็ไปแล้วก็มันเลิกแล้วก็เพิ่นก็มาส่ง
ยังบัดนี้เอ้าเสื้อชั้นในหญ้าตกบนหัว <laughs> มันเหี่ยวเนาะเหี่ยวแบบนมแม่ย่าบ่ <laughs> เอ้ยเนาะสมโบเอ้ย
เสือก็ฮิปปี้จำได้เสือก็ได้
เออ
ปีออโต้เย่เออก็
เออร้านนี่ใส่บอกจังไดอันนี้เสือก็ได้เด้ยาเจ้ายัง
โอ้เหี่ยวเหี่ยวแบบของเจ้าของด้วยแหละนี่
ยา ยาคือบ่เฮ็ดในนี่ว่าจัง
สมโบเด้บ่ได้ใส่บ่สมโบกันน่ะมันยังอะน่ะ
เออแม่นความมึงแน่เนาะวะ
หยิบหยิบอันชนมันได้สวมใช่เลยบ่
เย็บ โดย
โอ
ตะกี้โอ้แล้วแล้วตัวใดก็แบบนี้ตัวใดก็แบบนี้
้ บ่มีคอเกาะคอเกาะ
บ่คอก็หัก
โอ้ยพอสมโบจังหัวแล้วซะ
เพิ่นน่ะบอกว่า โจ้ละว่าย่า
แบบนี้ก็มีเนาะสมโอ
ย่าเจ้าคือบนนี่ยิบแบบนี้มันว่าเออแม่นของมึงแน่เนาะว่ะ คันสิถิ่มมันสิได้
หยิบหยิบต่อแล้วบัดนี้แบบสวมใส่โลด
เลย
ไปหานุ่งเสื้อซบแน่เนาะ
เดี๋ยวสิถิ่มก็สิได้เด้มันยังดียังใหม่อยู่
อื ม ไปแม่ไปเอานมตะกร้ารถไปนวลค่ะเป็นหยังก็
อืมมันแบบเจ้าแบบใดไก่พี่บ่าคือพี่บ่า
อืม
อืม
เริ่มแล้วบ่
นั่นแหละไก่พี่บ่าให้คือพี่บ่า
สิเฮ็ดอยู่บ่แหละแม่นวลเสนอข้อเสนอให้ตัวนี้นะเฮ็ดอยู่บ่ หืม เฮ็ดแล้วหาบโลขายกับเอื้อย
เออ
เป็นหยังแม่นวลเห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่เซโนค่ะเห็นตลอดค่ะมีเวลาสิถ่ายทำหรือว่าถาม เป็นบ่าวได้เลย ขายหาบไปเลาะตามทาง
เอออันนี้เคยไปขายอยู่อันอัน
ขายผักขายหยังอืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันเฮ็ด
ขายหัวจังเคาะจังไข่ ตามหมู่บ้านตามซอย
คันแม่นว่าขายดีคือตะกี้โอ้ย ไปขายอยู่ ขายไปขายมาเทื่อหมด มื้อนั้นได้
ก็เว้าบ่ได้บางคนก็บ่ได้ลงตลาดตะลีอยู่เรือนอยู่ซานเขาก็ซื้อซอย
แม่นมื้อนี้เมื่อวานนี้แนมหาบ่มีหัวจังไข่หัวจังไข่ก็หมดแล้วเด้ตัวหัวใหญ่มันมีเป็นเป็นกีบนะ
อืม
หมดแล้วบัดนี้ หมดแล้วก็พังต่ออีกนะ
อืม
มันเป็นขี้ดินดำ ใบกล้วยใบหยังก็ ตัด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 ปะกองอาหารขี้ดินดำ
อืม
แฮะเอียดิ บึ้ง บึ้ง
แล้วก็ไปเฮ็ดต่อติอันนี้สร้างเพิ่นมาจักคนเจ้าเฮือนเรานี่
คนสองคนหนึ่ง
สอง
อืม
สองคนคน
หนึ่ง
ใกล้สิแล้วได้เฮือนแล้วก็เนาะ
เออเมื่อวันเอ่อยัง
ใกล้กันแล้วบัดนี้
เดือน
กินหน้าใส่กัน
เดือนสิบ เดือนสิบสองบ่เพิ่นว่าจะขึ้น
อื
เฮ็ดพอได้อยู่ก่อน
ม
อยู่ในหม้องเขาเจ้าอยู่มันก็หลายคน
เดือนสิบสอง ปีหยังบัดนี้เดือนหน้านี่
เดือนสิบสองแหละ
ปีใหม่หั้นนะ
ปีใหม่ก็
นี่ปีหยังก็ปีมะโรงบ่
ปีนี้บอกมัน
จักแล้วข้อยถามเจ้า
มันมันมันก็วิทย์แล้วติ
บิละบ่
วิทย์แล้วปีมะโรงนะ
ปีหยังซะ
มะโรงก็มันยังมาเซ็งบอกมันยัง
จักแล้วบ่รู้
กระดอนก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs> มะโรงมาเสงมาเสงซั่นน่ะ
เนี่ยนะคะขาว
มะโรงมาเสงมาเมียมาแม่
หมดแล้วครบรอบ ครบรอบปีก็เดือนสิบสองเดือนอันนี้มันก็เขาขึ้นเหล่าก็เป็นตกเป็นปีหนึ่งแล้วเด้
คนเห็น
อืม พากันเลาะหาบขายแล้วเฮ้ย
อืม
แต่ว่าบ่มีข้าวกินเพราะว่าเอาไสล่ะบัดนี้
มองนั้นเฮ็ดขายหมักแปบขายตลาดบ่ได้สุเพิ่นพากันเลาะ
ได้บ่เบิดบ่
หมดสุเพิ่นสองคนแล้วก็ไป
อืมแปะถุงห้าพันเลยถุงสิบ
ถุงสิบถุงห้า
ถุงสิบโลดแหล้วเนาะอืมสิบถุงก็สองแสนบ่เออแสนหนึ่ง
อ่านเลยโอ้
อืม
หมดแล้วบัดนี้ขายมื้อนั้นก็เอาไปตอง
เป็นตองตองหยังตองอันนั้นน่ะ
มือ ตองตองกล้วยตานี
อืมเอาไปขาย
ไปขายแล้วเออนั่นไปแล้วทะลองก็ขายขายอยู่หลักแปด
อืม
ขายอยู่หลักแปดแล้วแล้วก็ไปตลาดใหญ่บัดนี้บ่หมดเด้
อืม
ให้บักน้อยๆน่ะไปขายหมดผู้เฒ่าไปขายบ่หมดจะลองหิ้วไปหิ้วไปเทื่อละสิบพันสิบพันหมดเอาไปอีกแล้วมันเหลือแหละเหลือตัวของผู้เฒ่าลองแล้วก็เอาไปขายตลาดใหญ่บัด
อืม
เขาไปสวยเด้
ไปสวยก็บ่ได้ขายก็คือว่านะเขาซื้อแต่เช้าแต่ห้าหกโมงเช้าพู้น
แม่น แม่น แต่เขาน้อยเอาใบตองไปก็ยังเขาเจ้ายังนั่นน่ะเออไว้นี่แหละสิขายให้ดอกแต่เก่าเจอไปแต่เช้าเขาให้เงินอันนี้ได้ใบตองสิบห้าแหลบจักสิเป็นเท่าใดเงินเพิ่นให้
อืม อืม
เขาจึงไข่เขาก็ไหลสามอาทิตย์ไหลให้
อืม
ทั้งหมดก็จึงไข่หมดแล้วตัวนี้ยังแต่โตก็ทันเป็นกีบนะบัดนี้มันงำหลายแล้วบ่บ่เป็นหัวใหญ่แล้วมันงำเขากล้วย
ปลูกหลายอย่างก็ต้องอั่นปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะเราไปประเดี๋ยวมันหลาย
อืม
ได้ขายโลดได้ขายอย่างหนึ่งเราก็ได้ขายอย่างหนึ่งนะพากันกุมกินนมแล้วบัดนี้โอ้ยังน้อยอะดีนี่ยังบ่หย่านมอยู่นี่บ่เบิ่งหยังเลยพากันกุมเรื่องซ้ายเรื่องขวาอยู่บัด
นะ อืม
ฮะ
ให้สิดูด
แบ่งครึ่งได้อหั่นเนาะ
ถ้าสิดูดก็ดูดให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็สิดูดก็ได้
ฮะ เออดูดนะแม่
คันหัวแห้งก็ได้
ดูดนะแม่สิเบิ่งนี่
อ่ะ
ไผสิดูดดูดเสียงกันมันอยู่ไผสิเบิดกล่องอะ
ดูดได้ไหม อ่ะ เอาเบิ่งดู
ผู้น้อยทางดังอะได้สะกินอยู่บ่นะกะฮะ
<laughs> กินกันผู้นี้ปั้นให้แล้วก็กินแล้ว
โอ้เนาะอืมคักหลายสมโอเอ้ย <laughs> กินบ่นมค่ะกินนมนอนบ่ <laughs> เบิดให้กินนมนอนเนาะสมโอ
โดย
สิยังบ่มีเวียกเด้สิเฮ็ดสิซังไปเฮ็ดงานเกี่ยวข้าวได้ดีแม่นวนมาเดือนหนึ่งอะนะมื้อหนึ่งแสนปลายสองแสนคักเด้
ทุกคนเกี่ยวเขาบ่เป็นจังเขาเว้าดอก
อืม
เกี่ยวบอกว่าสูงแน่ก็ต่ำบัด
ว่าเกี่ยวข้าวบ่เป็น
บอก
อืม
ไปเกี่ยวพาไปเกี่ยวเดี๋ยวว่างานตั้งวางออกไปอยู่ตะวิดนะ
อืม
พาไปเกี่ยวเกี่ยวซอยและซอยพระเจ้าและพระเจ้าให้เอา ไปดีแล้วแล้วพระเจ้าให้เขาเท่าไหร่วะ
อืม
สองศอกบ่หรือศอกหนึ่งนั่นแหละ ไปปั่นเขาน้ำเขาเพราะว่าเป็นเมื่อยไว้ผมกินแต่น้ำเจ้าเมื่อย
อ้าวมันคือว่าควรหะบ่มันร้อนมันหยังกินหลายมันก็ควรหะ
กินหลายพักผ่อนบ่ได้กินน้ำพักผ่อนบ่ได้กินน้ำย่อ
อืม อันตรายเด้แบบนั้น
ปวดขี้ปวดหากหรือว่าจะได้เงินหลายปานใดบ่มันไปเฮ็ดนำเขาเจ้า
บ่
เปลี่ยน เปลี่ยนกระสอบเขาซื่อๆนะ แต่ว่าเขาเจ้าปั่นแล้วมันเต็มแล้วเอาออก
อืม
ต้มใส่ใหม่
อ้าหมดคันหลายหลายนั่งอยู่ฮะ
หลายบ่ให้เว้า
โพดโพ
คำบ่ปัดแฮงกระเต็กแฮงหลายแค่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อืม
ถ้าฝนตกใครในจักหน่อย
ไปเบิดสามบ่ไปเสียหญ้าให้เพิ่นน่ะ ย่าก็ไปบ่
หญ้าเฮ็ดกินท่าหดเครื่องปลูกหลังบ้าน
อื ม แล้วรอบนี้ย่าสิไปนำบ่รอบนี้ หึ จับเทียมจับเสียมบ่ถูกซ้ำจักหญ้า
<laughs>
ฮะ
ได้สวนนี่มีแต่ขน้อยก็มันมอนี่แหละเจ้าเพิ่นเอ้ยบ่เอาแล้วย่านใส่นี่ห่วย
บ่แม่นบ่ อื ม
ไปปัดก้นไปแล้วแล้ว
กุนกุนแล้วเนาะ
สวยพูดแล้ว
เออ ไปซะแม่นว่าสิตามก้นไปเบิ่ง
ไปแล้วบาดนี้ไป เอาคลิปไป
ไปก้นเพิ่นบ่
โดย
เออเอาจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อพี่น้องเนาะอ่ายาวเกินแล้วอ่ะสบายด
สบาย
บายดีี
เอาโอเคพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาน้องส้มโอเนาะ อ่าคือเก่าคือเดิมพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่เรือนอยู่ซ่านเนาะทางน้องเพิ่นก็มื้อพักผ่อนพี่พี่น้องเอ้ย ก็สิพากันไปเสียหญ้าว่าซั่นเนาะอยู่พุ่นเนาะเอาไปลุ้นกันคลิป หน้าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจังในคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี